เรื่อง จิตตระหนี่เกินไป ยากที่จะทำให้แจ้งมรรคผล
ภิกษุทั้งหลาย เพราะไม่ละธรรมห้าอย่าง บุคคลจึงไม่ควรเข้าอยู่ ซึ่งปฐมฌาน ทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตฌาน ไม่ควรเพื่อกระทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล สกทาคามิผล อนาคามิผล อรหัตตผล ธรรมห้าอย่างอย่างไรเล่า ห้าอย่างคือ ความตระหนี่อาวาส ความตระหนี่ตระกูล ความตระหนี่ลาภ ความตระหนี่วรรณะ ความตระหนี่ธรรม